ตั้งแต่วันที่ฉันนั้นได้พบได้เจอกับเธอจากวันนั้นชีวิตของฉันก็ไม่เหมือนเก่า วันและคืนที่เคยต้องเงียบเหงาวันคืนที่ฟังแต่เพลงเศร้าเท่านั้นก็จบปะ เปลี่ยนเป็นคนละคน
เป็น
เปลี่ยนใจไปทั้งใจ เปลี่ยนให้ฉันกล้าพูดทุกคำที่ยากๆ เธอบอกว่ารักเธอนะ เธอบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟังเธอบอกว่ารักเธอ เธอบอกว่าคิดถึงทุกวันนะจ๊ะแต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รักเธอ ห้ามมัง คุณนอนไหม
เบอร์ นี่ นี่กัน ที่ละมือ
จะบอกว่ารักเธอจริงๆนะจะบอกว่าหลง เธอ เพื่อที่จะปลดความรู้สึกข้างในใจและปล่อยมันออกไปให้เธอฟัง
ปลด
เพื่อที่
จะ
เพื่อที่
จะปลด
บอกว่า
จะปลด
ฉันรักเธอ จะบอกว่า
I miss you
ไม่มิดอยู่
คิ
มิดแบบมิด
ดถึงทุกวันละแต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอที่ไรพูดได้แค่รักเธอ
มิดเลยนะ
จะบอกว่ารักเธอ จะบอกว่าหลง
บาย
แต่เธอ
ไอโซ่ popping นี่ใช้อกยังไงวะ
เพื่อที่จะ
ป๊อปปิ้งใช้อกยังไงนะ
มันไปเองอะ
เยอะ
จะบอกว่าคิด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 ถึงทุกวันละ
ฮะ
แต่ไม่รู้เป็นอะไรเมื่ออยู่ใกล้เธอเท่าไรพูดได้แค่รั
ได้ไหมโซ่
กเธอ
ได้ไหม
รักเธอฉันรั
ขอบคุณสูงสวรรค์
กเธอ
ที่เราได้เจอกัน
มัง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  มัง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 
ขอบคุณคนคนนั้นที่ทำให้ฉันได้พบเธอ ขอบคุณทุกเรื่องราว ต้นเหตุที่ในวันนี
โอ้โห
้
ขอโทษ
ฉันนั้
พี่โซ่
นได้พบเธอ
แค่โดนทำร้ายค่ะโดยผู้ชายคนนี้
หลับดีกว่าง่วง
เธอ สุดที่รักอะไร
วิดีโอ
สุดที่รัก รักใครเนส เนสรักใครอะ เนส เนสสุดที่รักรักใครอะ
รักใครคะ
รักคุณพ่อคุณแม่
เบย ถ้าไม่ใช่คุณพ่อคุณแม่
โอเคป้า
ไม่
รักคนนี้นะ
คนไหนนะ
อืม
<laughs> คนนี้ใช่ปะ
ไหน
คนนี้ใช่ปะ
อัดวิดีโอเหรอ
อ่า
ทำหน้าสี่แบบ
น่าจะ เอายังไงก่อนมา
หนึ่งครับ
เอาหน้าไหนอ่ะ
หนึ่ง ไงก็ได้
เธอเห็นขอบฟ้าไหมยัง
หนึ่ง สอง สาม สี่ห้า หก
เธอเห็นขอบฟ้านั้นไหม
สี่แล้ว
สักวัน